ข้อความจากไพ่หนึ่งใบที่ต้องการจะบอกคุณในวันนี้ก็คือ give peace a chance จงให้ความสงบสันติสุขในหัวใจ จงให้ความสันติสุขนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ ลองอัญเชิญ ลองนำความเงียบเบาสงบ เข้ามาในชีวิตของคุณบ้างนะคะมนุษย์เราถูกโซเชียลมีเดียเนาะถูกปัจจัยภายนอกข่าวที่เข้ามาทำให้ความคิดและอารมณ์ความรู้สึกของเราในแต่ละวันนั้น ตกอยู่ในพลังงานต่ำๆมนุษย์เราคือพลังงานหากเราอยู่ในพลังงานเดิมๆเสพข่าวเศร้า ทุกวันมีแต่ข่าวลบแน่นอน ไม่มีใครเอาข่าวดีๆ มาโชว์น้อยนะคะมนุษย์เราก็แค่ต้องการที่จะทำอะไรก็ได้ให้จิตของเราเนี่ยตก เพราะฉะนั้นการที่เราเอาตัวเองไปอ่านข่าวร้ายๆข่าวต่างๆ ที่เป็นพลังงานลบเนี่ยคุณดูดซับพลังงานนั้นทันทีและหากว่าคุณนั้นยังไม่เก่งในเรื่องของการปรับอารมณ์ คุณก็จะอยู่ใน vibration พลังงานที่อยู่ในคลื่นพลังงานต่างๆ แบบนั้น เพราะฉะนั้นจงอยู่กับความสงบ อยู่กับจิตที่นิ่งสงบและสันติสุขในรูปนี้งดงามมากๆเลย เป็นเทพธิดาที่นะคะได้รับอิสรภาพเพราะมีนกนะคะนกก็เปรียบเสมือนอิสรภาพเราได้สยายปีกแล้ว พร้อมติดปีกโบยบินไปสู่สิ่งที่หล่อนต้องการ พบเจออิสระ พบเจอความสุขสงบในหัวใจ อยากให้ทุกท่านนั้นได้ปรับพลังงานในแต่ละวันนะคะ พยายามไม่เอาตัวเองลงไปอยู่ในสื่อที่จะดึงพลังงานของคุณตกลงไปแม่หมอเชื่อว่าทุกท่านจะมีวิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร ในการคัดกรองเลือกข้อมูลที่เราเสพในแต่ละวันมันก็คืออาหารทางอารมณ์แม้กระทั่งคนที่รอบกายเราหากเรารู้สึกว่าคนนี้อยู่ด้วยแล้วรู้สึกพลังงานตกรู้สึกดึงเราเหลือเกิน ก็ให้คุณถอยห่างออกมา ปัจจัยภายนอกต่างๆ จะต้องไม่มีผลหรืออิทธิพลเหนือความรู้สึกภายในจิตใจของคุณ จิตใจของคุณหากแข็งแกร่งพออยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงพอ แน่นอนสิ่งแวดล้อมภายนอกจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เรามาอ่านข้อความในไพ่กันเนาะ I am leaving you with a gift จักรวาลบอกว่าจะมอบของขวัญอันล้ำค่าให้กับคุณ Peace of mind and heart นั่นคือความสงบสุข สงบจิต สงบใจ ลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะไพ่ได้บอก And the peace I give is a gift the world cannot give และของขวัญที่จักรวาลมอบให้คือความสงบสุขนั้น เขาบอกว่าไม่มีท่านใดไม่มีคนใดเนี่ยจะมอบให้ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้หากคุณจะต้องการรับความสงบสุข แน่นอนคุณจะต้องฝึกฝึกจิตของคุณนะคะให้สงบเพื่อรับสัญญาณ รับของขวัญจากจักรวาลเริ่มจากการปรับอารมณ์ความรู้สึกให้อยู่ในคลื่นพลังงาน แห่งความสำนึกรู้คุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ละวัน แล้วพยายามทำสมาธิเพื่อที่เราจะได้รับข้อมูลดาวน์โหลดข้อมูลจากจักรวาล ขอให้ทุกท่านดำเนินชีวิตด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ